นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัคคะทิเย วรทาเย สัทธาทายีจะโยนะโร ทีคายุยะสวาโหติ ยัตถะยัตถุปปัชชติติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในกฐินนถากถาพรรณนาการถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งอานิสงส์เพื่อให้เกิดประโยชน์โสตถิผล แก่สั้นสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวายใฝ่ในการบำเพ็ญกุศล อีกทั้งเพิ่มพูนศรัทธาปสาทะเพื่อความเชื่อมั่นในการประพฤติดีประพฤติชอบตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่า เนื่องในวันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีมนัสเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้มีฉันทะร่วมกันประกอบบุญกุศล โดยเฉพาะได้จัดนำผ้ากฐินมาทอดถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส ณ อาวาสแห่งนี้ ซึ่งจัดเป็นการบำเพ็ญบุญที่ยิ่งใหญ่ และทำได้เฉพาะกาลเท่านั้น เพราะว่าการถวายผ้ากฐินนี้เป็นกาลทาน คือถวายได้เฉพาะในฤดูเท่านั้น ตั้งแต่ออกพรรษาแล้วคือวันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12รวมเป็นเวลา1เดือนเท่านั้น จึงจัดว่าเป็นทานที่มีอานิสงส์มาก ดังจะได้อธิบายเป็นลำดับต่อไป อันหนึ่งการถวายผ้ากฐินนี้ เป็นทานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พุทธบริษัทถวายแก่พระภิกษุผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสเท่านั้น ซึ่งก่อนที่จะทรงอนุญาตทานชนิดนี้มีประวัติเล่าเป็นตำนาน ซึ่งปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระวินัยปิฎกว่า สมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน มหาวิหารแห่งเมืองสาวัตถี มีพระภิกษุชาวเมืองปฐา จำนวน30รูป ล้วนแต่ถือธุดงคุณสมบูรณ์ด้วยศีลาจาวัตร เคร่งครัดอยู่ในพระวินัย มีนิสัยชอบอยู่ในป่า ได้พร้อมใจกันเดินทางจากเมืองปาถาเพื่อไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พอเดินทางไปถึงเมืองสาเกต ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ห่างจากกรุงสาวัตถีประมาณ6โยชน์ ก็พอดีถึงกำหนดวันเข้าพรรษา ตามวินัยเนี่ยจึงติดขัดที่จะเดินทางต่อไปจึงจำต้องตัดสินหยุดพักเข้าพรรษาณเมืองสาเกต ในระหว่างอยู่จำพรรษาพระภิกษุเหล่านั้นระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกวันโดยไม่ได้คิดว่าพวกเราเดินทางมาไกลตั้งใจว่าจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ก็ต้องรอต่อไปอีก3 เดือนจึงจะได้ไปเฝ้า ฉะนั้นพระภิกษุเหล่านั้นครั้นออกพรรษาแล้วก็รีบเดินทางไปเมืองสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทั้งนี้ขนาดยังเป็นปลายฤดูฝนก็ยังมีฝนตกพรำอยู่จีวรและบริขารจึงเปียกชุ่มชื้นไปด้วยน้ำฝน และเปื้อนไปด้วยโคลนตม หนทางแห่งเจิงนองน้อง หนทางบางแห่งเจิงนองด้วยน้ำแต่พระภิกษุเหล่านั้นก็พยายามเดินไปจนรู้ถึงวัดพระเชตวัน อันเป็นสถานที่ประกอบอยู่ของพระพุทธเจ้า เมื่อได้เข้าเฝ้าถวายนมัสการพระพุทธองค์แล้ว จึงนั่งในสถานที่อันควรนั่งข้างหนึ่ง ของพระพุทธองค์ ทรงทำปฏิสันถาน แล้วตรัสถามถึงความเป็นอยู่ในพรรษา และการเดินทางมาในครั้งนั้น พระภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระองค์ทรงทราบโดยตลอด เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับเรื่องแล้ว ก็ทรงเห็นความลำบากในการเดินทางในสถานที่ต่างๆก็ต้องถือเอาไตรจีวรไปครบชุดตลอดทั้งปีเพราะอาศัยเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทั้งประกอบกับพุทธประสงค์ที่จะให้พระภิกษุได้ประโยชน์พิเศษในการปฏิบัติพระวินัย จึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุมพร้อมกันแล้วตรัสถามมีคาถาว่า อนุชานามิภิกขเววัสสัง วุตตานังภิกขูนังกฐินังอัตถริตุง อัตถกทินานังโวภิกขเวปัญจอนิสังสา กัปปิสันติ ซึ่งแปลความในใจว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายผู้มีจำพรรษาแล้ว กรานกฐินได้ ท่านทั้งหลายที่กรานกฐินแล้วจะสำเร็จอานิสงส์5ประการดังนี้ ก็การที่ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วจะได้รับอานิสงส์5ประการดังนี้คือ 1. เที่ยวจาริกไปไม่ต้องบอกลา 2. เที่ยวจาริกไปโดยไม่ต้องนำไตรจีวรไปครบทั้งชุด 3. ฉันรวมกันเป็นคณะได้ 4. เก็บอติเรกจีวรได้ตามที่ต้องการ 5. จีวรซึ่งเกิดขึ้นในที่นั้นเป็นของพวกเธอ ทั้งยังได้โอกาสขยายเขตจีวรกาลออกไปอีก4 เดือน จนถึงกลางเดือน 4 เป็นอานิสงส์ทางพระวินัยบัญญัติ การที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติให้ภิกษุผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสแล้วต้องกรานกฐินก่อน จึงจะจาริกไปที่อื่นได้นั้น เท่ากับเปิดโอกาสให้ภิกษุหาผ้ามาทำจีวร เพื่อผลัดเปลี่ยนจีวรเก่าที่ชำรุดแล้ว ใช้มานาน ในการเย็บผ้าทำเป็นจีวรนั้น พระภิกษุทั้งหลายจะต้องช่วยกันทำจีวรดังนี้ จึงมีพุทธบัญญัติไว้ว่าในวัดเดียวกันเมื่อภิกษุทำจีวร พระภิกษุรูปใดไม่เข้าไปช่วยทำ พระภิกษุรูปนั้นจะต้องมีโทษคือเป็นอาบัติ ดังมีเรื่องเล่าในคัมภีร์ธรรมบท ขุนทกนิกายว่าครั้งหนึ่ง พระอนุรุทธมีจีวรเก่า ได้เที่ยวแสวงหาผ้าเพื่อทำจีวร เมื่อได้ผ้าแล้วในวันที่ทำจีวรนั้น พระพุทธองค์พร้อมด้วยพระภิกษุจำนวนมาก ได้ไปช่วยกันทำจีวรด้วยพระมหากัสสปะ นั่งต้นแถวเพื่อเย็บจีวร พระสารีบุตรนั่งท่ามกลาง พระอานนท์นั่งอยู่ท้ายสุด พระภิกษุทั้งหลายช่วยกันกรอด้าย พระพุทธเจ้าทรงร้อยด้ายในบ่วงเข็ม พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้ประสานงานทั่วไป อุบาสกอุบาสิกานำภัตตาหารไปถวายพระภิกษุเหล่านั้น ตามเรื่องที่กล่าวมานี้ จะเห็นได้ว่าการทำจีวรเป็นงานใหญ่ ที่จะต้องช่วยกันทำจึงจะสำเร็จ ในสมัยต่อมาวิทยาการได้พัฒนาก้าวหน้าขึ้น การเย็บจีวรก็ใช้วิธีการที่สมัยใหม่ ด้วยเครื่องจักรที่รวดเร็วและปราณีตประกอบกับผ้าที่ใช้ทำจีวรก็หาได้ง่าย บัดนี้ทายกทายิกาจึงจัดผ้าจีวรสำเร็จรูปไปถวายพระภิกษุ ครั้งสมัยพุทธกาลเมื่อพระพุทธองค์ทรงบัญญัติเรื่องกฐินแล้ว นางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้อยู่ในเมืองสารวัตถี ได้ไปทำบุญอยู่ณประจำ ทรงทราบการบัญญัติเรื่องกฐินแล้ว ก็มีจิตศรัทธานำเอาผ้ากฐินไปถวายแก่พระภิกษุชาวเมืองปาถา30 รูป ให้ได้กรานกฐินดังนี้ นางวิสาขามหาอุบาสิกาจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ถวายผ้ากฐินคนแรก พระภิกษุชาวเมืองปาถา30 รูปนั้นได้กรานกฐินเป็นชุดแรก ครั้นต่อมาท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาก็ได้จัดหานำผ้าไปถวายแก่พระภิกษุผู้จำพรรษาแล้ว เพื่อกรานกฐินต่อไป การถวายผ้าในลักษณะนี้ การกระทำสืบต่อกันมาจนกลายเป็นประเพณีทอดกฐินมาจนถึงปัจจุบันนี้ การถวายผ้ากฐินนี้นิยมถวายกันมีสองวิธีคือ ถวายเป็นมหากฐินอย่างหนึ่ง และถวายเป็นจุลกฐิน ที่ว่าการถวายเป็นมหากฐินนั้นได้แก่การถวายผ้ากฐินที่มีการตระเตรียมงานเป็นเวลานาน มีบริวารกฐินมาก และจัดทำกันเป็นงานใหญ่ อย่างที่กระทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ส่วนที่เรียกว่าจุลกฐินนั้นหมายถึงการถวายผ้ากฐินที่ใช้เวลาจำกัด เช่นต้องเย็บย้อมทำเป็นจีวรทอดถวายในวันนั้น และพระภิกษุจะต้องกรานกฐินให้เสร็จในวันนั้น จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร จึงมีคำพูดเป็นสำนวนว่า ยุงเป็นจุลกฐิน การถวายผ้ากฐินมีพระอานิสงส์เยอะมาก ทั้งแก่ผู้ที่ถวายและพระภิกษุผู้ได้รับกฐิน อานิสงส์ในส่วนของพระภิกษุผู้ได้รับการกฐินแล้วมี5ประการคือ 1. เที่ยวจารึกไปไม่ต้องบอกลา 2. เที่ยวจารึกไปโดยไม่ต้องนำไตรจีวรไปครบทั้งชุด 3. ฉันรวมกันเป็นคณะได้ และ 4. เก็บอติเรกจีวรไว้ตามที่ต้องการ 5. จีวรซึ่งเกิดขึ้นในที่นั้นเป็นของพวกเธอ ทั้งยังได้โอกาสขยายเขตจีวรการออกไปอีก4เดือน จนถึงกลางเดือน4 ซึ่งเป็นประโยชน์ที่จะอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติพระวินัยบัญญัติที่เป็นอานิสงส์สำหรับภิกษุ อานิสงส์ในส่วนของทายกทายิกาผู้ถวายผ้ากฐินนั้น คือเป็นโอกาสที่จะได้ทำบุญตามฤดูกาลที่เรียกว่ากาลทาน และสังฆทาน ในข้อที่ว่าการถวายผ้ากฐินเป็นกาลทานนั้น เพราะว่าการถวายผ้ากฐินมีเวลาและขอบเขตที่ถวายได้จำกัดเพียง1เดือนเท่านั้น คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12จะถวายก่อนหรือหลังกำหนดนี้ไม่ได้ ไม่เป็นผ้ากฐิน ฉะนั้น ผู้ที่ประสงค์จะทำบุญด้วยการทอดกฐินจะต้องขนขวายให้ทันตามกำหนดเวลานั้น เมื่อจำต้องขนขวายจึงรีบทำในเวลาอันจำกัดขอบเขตอย่างนี้ เป็นเหตุให้ผู้ที่ถวายมีศรัทธา วิริยะ อุตสาหะแรงกล้ามากขึ้น จึงอำนวยอานิสงส์มหาศาลแก่ผู้ถวาย ในข้อที่ว่าการถวายผ้ากฐินเป็นสังฆทานนั้น เพราะการถวายผ้ากฐินมิได้จำเพาะเจาะจงลงไปว่า จะต้องถวายแก่พระภิกษุรูปนั้นรูปนี้ โดยที่แท้ทายกจะนำผ้ากฐินไปตั้งไว้ณพระหน้าของพระสงฆ์ทั้งหมดในวัด แล้วกล่าวคำถวายของสงฆ์ จากนั้น พระสงฆ์ผู้เป็นตัวแทนพระสงฆ์ จะกล่าวคำขอความเห็นจากพระสงฆ์ทั้งหมด ผ้ากฐินสมควรยกให้แก่พระภิกษุรูปใด เมื่อพระสงฆ์ลงมติอนุมัติแล้ว จึงถวายผ้ากฐินพระภิกษุสงฆ์ เพื่อจะได้นำกิจแห่งการกรานกฐินต่อไป ด้วยการถวายลักษณะนี้เรียกว่าสังฆทาน ซึ่งมีอานิสงส์ผลประโยชน์มากแก่ผู้ที่ถวาย ดังมีเรื่องของนายติณบาลเป็นอุทาหรณ์ดังนี้คือ บุญทอดกฐินนั้นเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นการทานที่จำกัดด้วยกาลและเวลา ทั้งเป็นสังฆทานอันบริสุทธิ์ที่ถวายแด่หมู่สงฆ์ ยิ่งถ้าได้ทุ่มเททำอย่างสุดกำลังชนิดที่เอาตัวชีวิตนั้นเป็นเดิมพัน ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่ง บุญที่เกิดขึ้นย่อมมีอานุภาพมาก ไม่มีประมาณ บุญนั้นย่อมส่งผลโดยเร็วพลันให้ผู้ที่ทำนั้นมีชีวิตเจริญรุ่งเรือง ในปัจจุบันและยัง ส่งบุญผลต่อไปยังอนาคตให้ได้เสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเลิกยากจนไปทุกชาติตราบวันเข้าสู่พระนิพพานดังตัวอย่างเช่นของเรื่องของนายติณบาล ในสมัยของพระมหากัสสปะของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้ามีชายผู้หนึ่งยากจนมาก จนถึงขนาดที่ว่าไม่มีชื่อ เขาได้อาศัยอยู่กับเศรษฐีท่านหนึ่ง มีหน้าที่เกี่ยวหญ้า ตัดหญ้าให้ม้าให้กินท่านเศรษฐีจึงได้ตั้งชื่อเขาว่านายติณบาลก็คือผู้ดูแลรักษาหญ้า วันหนึ่งเนี่ย ท่านเศรษฐีเนี่ยจะต้องไปทำบุญกฐิน จึงได้แจ้งข่าวให้เหล่าบริวารและคนรับใช้เนี่ยทราบเพื่อจะได้ให้มาร่วมบุญกันกับท่าน ข่าวบุญกฐินนั้นก็ได้มาถึงหูของนายติณบาลจากคนรับใช้ เขาก็เลยเกิดจิตศรัทธาอยากจะร่วมบุญกฐินกับท่านเศรษฐีด้วยแต่เขาน่ะไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยนะติดตัว นายติณบาลก็เลยจึงรีบ กลับบ้านไปเพื่อไปดูว่าตัวเองนั้นน่ะมีทรัพย์สินสิ่งใดที่พอจะทำทานได้บ้าง แต่ก็ไปพบกับความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยแม้สักอย่างเดียวเขาก็เลยจึงตัดสินใจที่จะนำเศษผ้าของตนที่มีอยู่เพียงชุดเดียวไปขาย เมื่อจะได้ร่วมบุญกฐิน และนำใบไม้มาเย็บเป็นผ้านุ่งกันอุจจาตา เมื่อครั้นที่เดินไปถึงตลาด ประชาชนเห็นการแต่งกายของนายติณบาล ต่างพากันหัวเราะเยาะเย้ยขบขันแต่นายติณบาลเนี่ยกลับพูดว่า พวกท่านอย่าหัวเราะเราเลย เราจะนุ่งใบไม้เป็นชาติสุดท้าย ชาติหน้าเราจะนุ่งผ้าทิพย์นะ นายติณบาลเนี่ยก็ได้นำเสื้อผ้าของตนเนี่ยไปขายแก่พ่อค้าคนหนึ่ง พ่อค้าผู้นั้นนะแม้จะขบขันแต่ก็รับซื้อไว้ ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะนำไปทำอะไร โดยให้ราคา5 มาศก เมื่อขายผ้าของตนแล้วเนี่ยนายติณบาลก็จึงปรึกษากับท่านเศรษฐีว่าจะนำเงินนี้ไปทำอย่างไรดี ท่านเศรษฐีก็จึงได้แนะนำให้ไปซื้อด้ายและเข็ม นายติณบาลเนี่ยจึงนำเงินเนี่ยไปที่ตลาด เพื่อไปคว้านหาซื้อด้ายและเข็ม ท่ามกลางเสียงหัวเราะอีกครั้ง หลังจากที่นายติณบาลเนี่ยซื้อเข็มกับด้ายมาแล้วเนี่ย ก็จึงนำมาร่วมบุญกฐินกับท่านเศรษฐี เมื่อท่านเศรษฐีเห็นดังนั้นก็เกิดความปลื้มปิติ และได้อนุโมทนากับนายติณบาลแล้วนำเข็มกับด้ายน่ะมาเป็นบริวารกฐิน การกระทำของนายติณบาลเนี่ยทำให้ท้าวสักกะเทวราชณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย เกิดความรุ่มร้อนใจ จึงส่องทิพยเนตรตรวจดู ได้เห็นการกระทำที่ได้โดยยากนั้นจึงเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ท้าวสักกะเทวราชก็ได้ปรากฏกายที่บ้านของนายติณบาลลงมามีแสงสว่างจ้าไปหมดเลย เมื่อครั้นนายติณบาลได้พบกับท้าวสักกะเทวราชเนี่ย ซึ่งประทับยืนสว่างไสวอยู่กลางอากาศ ก็ตกใจเป็นอย่างมาก ท้าวสักกะเทวราชจึงแนะนำพระองค์เองว่าเราเป็นท้าวสักกะ เรามีจิตเลื่อมใสในการกระทำของเธอ ซึ่งเป็นที่ทำให้ยากได้ยิ่ง เธอปรารถนาสิ่งใดจึงขอเรามาเถิด เราจะให้พรเธอ4ประการ นายติณบาลเนี่ย ได้ฟังดังนั้นเนี่ย จึงขอพร4ประการแก่ท้าวสักกะเทวราชดังนี้ 1. ขออย่าให้กระผมได้ข่มเหงสตรีทั้งด้วยกายวาจาและใจ 2. ขออย่าให้กระผมมีความตระหนี่ในการทำงาน 3. ขออย่าให้กระผมมีความเป็นคนพาล มีคนพาลนั้นเป็นมิตร 4. ขอให้กระผมได้มีภรรยาที่ดีมีศีลธรรม ท้าวสักกะเทวราชจึงถามว่า เธอเป็นคนยากจน ทำไม จึงไม่ขอให้มีทรัพย์มากๆเล่า นายติณบาลเนี่ยกล่าวตอบว่า การได้เป็นคนดีและมีคนรอบข้างเนี่ยเป็นคนดี นับว่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐแล้ว ท้าวสักกะเทวราชเมื่อทราบเหตุผลดังนี้ จึงอนุโมทนา และให้พรทั้ง4ประการตามที่นายติณบาลนั้นได้ขอ ข่าวการทำทานของนายติณบาลล่ำลือไปไกลจนถึงพระราชวัง พระราชาก็ทรงรับทราบ จึงทรงเรียกนายติณบาลเข้ามาตรัสถาม เมื่อทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดจึงทรงขอแบ่งส่วนบุญของนายติณบาลเนี่ยแบ่งส่วนบุญให้พระราชา จึงพระราชทานทรัพย์ให้แก่เขา ก็คือว่าแบ่งส่วนบุญให้เรา ได้หรือไม่ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนายติณบาลจึงกลายเป็นเศรษฐี ด้วยผลบุญในปัจจุบันนั่นเอง เมื่อใกล้จะละโลกเขาได้ระลึกถึงการกระทำอันยิ่งใหญ่ซึ่งทำโดยยาก โดยเฉพาะบุญที่ได้ร่วมทอดกฐินถวายพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า คตินิมิตก็สว่างด้วยอำนาจบุญที่ได้ทำกระทำมาดีแล้ว ครั้นละโลกแล้วบริวารได้มาเข้าแถวรอรับกันอย่างมากมาย เพื่ออัญเชิญให้เทพบุตรใหม่ขึ้นเทวรถเพื่อกลับสู่วิมานณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทพบุตรใหม่เสวยทิพยสมบัติอันตการตา มาถึงภพชาติสุดท้ายเขาได้บังเกิดในยุคสมัยของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เกิดเป็นชายและได้ออกบวชในพระพุทธศาสนา บรรลุอรหันตผลในที่สุดด้วยอำนาจแห่งบุญที่ได้ทำมาดีแล้ว เราจะเห็นได้ว่าบุญที่เกิดจากการทอดกฐินนั้นหากทำอย่างทุ่มเทด้วยจิตที่เลื่อมใสเต็มที่แล้วผลบุญนั้นมิได้น้อยเลย การถวายด้วย การสละแบ่งปันสิ่งของเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น คือเมื่อให้สิ่งที่ดีมีประโยชน์แก่ผู้อื่นอานิสงส์ก็ดี ก็จะบังเกิดแก่ผู้ที่ให้ สมดังสุภาษิตที่มีอยู่ในอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาตตามที่ได้ยกขึ้นเป็น บทอุเทศในเบื้องต้นว่าอัคทายีวรทายีเป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็นความในใจซึ่งแปลเป็นใจความว่าผู้ให้สิ่งอันเลิศให้สิ่งที่ดีให้สิ่งที่ประเสริฐ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศ ในที่ตนเกิดดังนี้ การให้ทานด้วยการถวายผ้ากฐินจึงมีอานิสงส์มาก ดังที่ได้พรรณนามาแล้ว ในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และพระอำนาจ แห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงเป็นปัจจัยอภิบาลท่านทั้งหลายให้เป็นผู้ปราศจากโรคพาธภัยพิบัติอุปวัติอันตรายใดๆทั้งปวง และจงเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติประสงค์จำนงหมาย